ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้บ่มีหยังนะครับก็แค่มาถ่าย ร้อยสิบไอของผมให้เบิ่งนะครับก็ คันที่ใช้ประจำนะครับคันที่ เฮ็ดคลิปแรกๆนะครับเฮ็ดคลิปแรกๆก็จะเป็นคันนี้นะครับ ร้อยสิบไอคันนี้ นะครับก็ตามที่เคยให้เบิ่งคือใส่ล้อมาหลายสีนะครับแต่ว่าเหลือสีดำนะครับที่บ่ทันใส่นะครับ คือผมเป็นคนคนมักสว่างๆจักหน่อยนะครับ ก็เลยบ่ใส่โล่สีดำนะครับตอนนี้ก็ใส่สีเงิน โล่เงินคู่นี้นะครับผมกัดนะครับเป็นโล่โล่ทองของโยโกนะครับ จะมีคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปให้เบิ่งนะครับ เป็นโล่เงินแล้วก็กัดสีนะครับแต่ว่ายังเงาคือเก่านะครับวันนี้ผ่านไปเกือบสองเดือนแล้วนะครับล้อก็ยังเงาคือเก่านะครับ แล้วก็มือขึ้นนะครับผมโหลดหลังนะครับโหลดหลังแล้วก็โหลดหน้าเกือบเกือบนิ้วครึ่งนะครับมันก็เลยกลายเป็นรถแคระนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งใกล้ๆนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเบิ้งล้อโล่นะครับนี่นะครับ วงล้อโล่ยังเงาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผ่านไปเกือบสองเดือนนะครับ หลายๆคนบอกว่ากัดแล้วมันด้านนะครับผมก็บ่บ่รู้ว่าเหตุผลเพราะว่าหยังนะครับแต่ว่ารถผมกัดแล้วมันก็ยังเงาเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ยังเงาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเมื่อคืน รถรถคันนี้นะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับรถคันนี้เคยเคยโหลดนะครับเป็นคลิปสอนการโหลดนะครับ คลิปสอนโหลดมาก่อนหน้านี้ที่เฮ็ดให้ช่องดังมาช่วงนึงก็เป็นเพราะคลิปสอนการโหลดโช้คหน้านะครับ แล้วก็ มามีคลิปตัดสปริงโช้คนะครับคลิปตัดสปริงโช้คก็คันนี้คือกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ ผมได้โหลดเกือบเกือบนิ้วครึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับ เกือบเกือบนิ้วครึ่งเลยนะครับรอยโหลดนะครับ นะครับ บ่รู้ว่าจังใดนะครับ โหลดเห็น รถน้องๆโหลดแล้วใส่เบาะเดิมใส่กระจกทรงมันสวยดีนะครับ นะครับก็เลย ก็เลยลองเฮ็ดนะครับปรากฏว่าก็ออกมาดูดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเพื่อมีคนสนใจจะเฮ็ดตามนะครับ ส่วนอะไรตกแต่งกับบ่มีหยังมากมายนะครับ ขาเกียร์นะครับจะมีขาเกียร์เป็นขาเหลียดนะครับขาชุบเป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับก็บ่ได้เรียกว่าเหลียดนะครับเหล็กชุบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตทองนะครับน็อตทองนี้ใส่ ใส่แต่ช่วงที่น็อตทองดังใหม่ๆนะครับ น็อตทองดังใหม่ๆก็เลยใส่น็อตทองเข้าไป แล้วก็เลยบ่ได้เอาออกเลยนะครับแล้วก็มันจะมีบังโซ่นะครับบังโซ่แต่ว่าพวกน็อต น็อตขันเฟรมนะครับขันชุดสีจะเป็นน็อตเลดนะครับ พวกนี้ จะเป็นน็อตเลด นะครับ คือมีหยังก็หยิบใส่นะครับมีหยังก็หยิบใส่บ่ได้ บ่ได้เน้นว่าต้องเอาสีหยังนะครับ ส่วนสวิงอาร์มสีม่วงนะครับนี่ก็คือ คิดจะหยิบหยังใส่ก็หยิบนะครับคือ บ่ได้กำหนดเลยว่าต้อง เน้นโทนสีรถสีส้มต้องแต่งสีใดนะครับคือ มีหยังจับใส่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ สวิงอาร์มสีม่วงนะครับ ก็ขาตั้งคูก็เป็นขาเลดนะครับ ขาตั้งคูก็เป็นขาเลด ส่วนสเตอร์นะครับผมใส่สิบสี่ สามสิบสองนะครับสเตอร์สามสิบสองแต่สเตอร์นี่เป็นสนิมแล้วนะครับ แล้วก็โซ่เขียวนะครับ โซ่เขียวอันนี้เป็นโช้คหลังนี่เป็นโช้คเดิมนะครับ แต่ก่อนใส่ ดับเบิลยู พี นะครับ ใส่ วาย เอส เอส ตัวก๊อปนะครับเราก็มาใส่ ดับเบิลยู พี พอใส่ ดับเบิลยู พี แล้ว ใส่ ดับเบิลยู พี แล้ว ก็เลยมาใส่โช้คเดิมนะครับ ดับเบิลยู พี มันแข็งนะครับ ก็เลยใส่โช้คเดิม นะครับใส่โช้คเดิมแล้วมาใส่หูโหลดมาขึ้นนะครับใส่หูโหลดมาขึ้นให้มันเตี้ยนะครับ ครับก็ได้เปลี่ยนมุมไทยนะครับพอดีเจ้าของร้านเขามาแล้วเมื่อกี้ไปถ่ายอยู่หน้าร้านเพิ่นนะครับเดี๋ยวต่อเลยนะครับ โช้คนะครับก็เป็นโช้คเดิมนะครับที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับเป็นโช้คเดิมโหลดนะครับ ก็โหลดเมื่อคืนว่าจะถ่ายคลิปพอดีมันมืดนะครับก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับทางนี้ จะมีแค่ฝาครอบสเตอร์หน้าขาเกียร์ ขาตั้งขาตั้งคู่นะครับ อันนี้คือ รถบ่ล่าง มา ตั้งแต่หน้าฝนนะครับบ่ล่างจักเทื่อเมื่อคืนเพิ่งมาล่างนะครับ เมื่อคืนเพิ่งมาล่างก็เลยขัดเงานะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ด้านนี้จะมีมือลิง นะครับมือลิงมีสายเบรกตัวเป็นก้านเหลียดนะครับ ก้านเบรกนะครับสายเบรกเหลียด ครับส่วนท่อนี่นะครับก็ได้เดินข้อนะครับ นี่คลิปเดินข้อก็จะมีให้เบิ่งอยู่นะครับคลิปเดินข้อคลิป เชื่อมเลสนะครับเชื่อมเหล็กใส่เลสเชื่อมเลสต่อเลสนะครับอันนี้ก็มีอยู่ในคลิปนะครับ นี่รอยเชื่อมนะครับกับใหม่เวิดแล้วนะครับ ผมกะพาเอา เขาเรียกว่ายังอ่ะ กลวยบ่ครับตีกลวยเอากลวยออกนะครับมันจะมีกลวยอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ บางท่อก็ใส่แต่สมัยไทเท่ดังใหม่ๆนะครับนี่ นะครับบางทอกันร้อนนะครับเขาเรียกกันร้อนหรือว่าบางทอ นะครับก็ใส่ตั้งแต่ไทเท่ดังใหม่ๆก็บ่ได้ถอดเลยนะครับ ก็ใส่มานานเลย นะครับของเก่าก็หายหมดแล้วครับบ่รู้ไปใส่แล้ว นะครับด้านนี้ก็บ่มีหยังนะครับก็มีแค่น็อต นะครับมีแค่น็อตทองน็อตทองก็คือใส่ตั้งแต่ใหม่ๆ นะครับตามที่บอกนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มเมานะครับปั๊มเมา นี่ก็ใส่จนสีซีดแล้วนะครับ แต่ว่าสีนี่ก็ยังสวยนะครับ ใส่แต่ตอนปั๊มเมาดังใหม่ๆคือกันนะครับพวกสายพวกนี้นะครับ ใส่มาก็รักษามาเรื่อยๆนะครับมันก็บ่บ่เป็นหยังนะครับมันก็ใส่งานปกตินะครับ ผ้าเบรกผมนี่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าใส่มาน่าจะสองปีนะครับสองปีแล้วนะครับปั๊มเมาก็ยังสวยคือเก่าเลยนะครับ ส่วนจานดิดนะครับก็เป็นจานเจาะนะครับอันนี้ผมเจาะเพิ่มนะครับปกติ มันจะมันจะช่องแคบกว่านี้นะครับอันนี้ผมตัดให้มันกว้างออกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับส่วนยางนะครับยางเพื่อมีคนอยากรู้นะครับ เบอร์ยาง เบอร์ยางเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับไม่รู้ว่าเบอร์มันอยู่ไหน นะครับ เบอร์หกสิบทับเก้าสิบนะครับแต่ว่าเบอร์ยางอยู่ข้างในนะครับ ยางล้อหน้าผมใส่หกสิบทับเก้าสิบนะครับหน้ากับหลังผมจะคนละไล่นะครับอันนี้เป็นของอสุล่านะครับอสุล่า นะครับไล่ยางกับประมาณนี้นะครับ เบอร์หกสิบทับเก้าสิบนะครับล้อหน้านะครับ ครับ ส่วนยางล้อหลังนะครับยางล้อหลังหกสิบทับร้อยนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นบ่ นะครับหกสิบทับร้อยนะครับแต่ว่าจะเป็นลายเวฟไอนะครับ นี่นะครับเป็นลายเวฟไอ คือล้อหน้าหกสิบทับเก้าสิบนะครับ ล้อหลังหกสิบทับร้อยนะครับ ก็ ก็ผมคิดว่ามันพอดีนะครับบ่เล็ก บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปนะครับมันพอดีสำหรับ สำหรับผมนะครับคือผมบ่ได้มักยางน้อยนะครับเวลาขับกลับบ้านมันลำบากนะครับถนนบ่ดีนะครับ ส่วนวงล้อโล่นะครับนี่นะครับยังเงาเหมือนเดิมนะครับ วงล้อที่กัดสีล้อหลังนะครับ ล้อหน้าก็ยังเงาสวยนะครับ ล้อหลังก็ยังเงาสวยเหมือนเดิมนะครับ บ่ดำเลยนะครับ ล้อบ่ดำเลย นะครับ เงารอบวงนะครับ บ่มีว่าสีตกหรือว่าสีดำเลยนะครับ นี่ยังเงายังสวยเหมือนเดิมนะครับ กะประมาณนี้นะครับกะบ่มีหยังหลายแค่ว่า ล้างรถใหม่ซื่อๆก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ เมื่อคืนได้โหลดเตี้ยนะครับโหลดหน้าโหลดหลังให้มันเป็นรถแคระนะครับ ก็คือบ่เตี้ยเกิน นะครับบ่เตี้ยเกินบ่สูงเกินนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแคระเหมือนกับรถกระบะแต่งนะครับรถกระบะแต่งมันจะมีรถเตี้ย รถยีราฟรถแคระนะครับ ส่วนคันนี้ก็น่าจะเป็นแคระได้นะครับเพราะว่ามันบ่เตี้ยแห้งนะครับ บ่เตี้ยแห้งครับสบายนะครับพักเท่า ไอ้ขาตั้งคู่ก็ยังสูงคือเก่านะครับนี่นะครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ให้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับคลิปก็มีอยู่นะครับแต่ว่า ตัดต่อไว้ยังบ่เอาลงนะครับ นี่นะครับเพื่อมีผู้ใดอยากเก็บตามก็ เก็บตามได้เลยนะครับ ยางล้อหน้านะครับสเปคยางหกสิบทับเก้าสิบนะครับ ยางหลังหกสิบทับร้อยนะครับ โหลดหน้าบ่ถึงนิ้วครึ่งนะครับโหลดหน้าบ่ถึงนิ้วครึ่งส่วนข้างหลังจะเป็นหูโหลดนะครับ ข้างหลังจะเป็นหูโหลดโชคนะครับ โอเคกับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพมุมกว้างๆนะครับ โอเคฝากไว้ประมาณนี้ครับจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ